สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้งาน Konica c สามห้า นะคะ ef สาม ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ สาม นะคะ ตัวเขาจะเล็ก ตัวนี้จะมีฟิลเตอร์ไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวขอถอดก่อน วิธีการใช้งานรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบโซนโฟกัส ก็คือตรงระยะตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นบอกสัญลักษณ์ คนครึ่งตัวเต็มตัว แล้วก็ระยะ Infinity นะคะ ระยะถ่ายวิว จะชัดทั้งภาพนะคะ มาดูวิธีการใส่ฟิล์มนะคะ กดเปิดฝาหลัง ใส่ฟิล์มพาดไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาจะมีร่องตรงนี้อยู่ เราให้หางฟิล์มเนี่ยเข้าไปตรงร่อง แล้วก็ขึ้นการขึ้นฟิล์ม ฟิล์มเขาจะเดินไป เราก็ปิดฝา กดถ่ายทิ้งไปหนึ่งภาพ อ่ะ สังเกตว่าตรงนี้นะคะ ปุ่มเล็กตรงนี้จะหมุนตาม ถ้าฟิล์มเข้าเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะหมุนตาม ถ้าฟิล์มยังไม่เข้า เขาจะไม่หมุนตามนะคะ เราก็เปิดฝาหลังแล้วก็ใส่ฟิล์มให้เรียบร้อยเหมือนเดิม เริ่มถ่ายได้เลยนะคะ เราก็หมุนระยะ แล้วก็กดถ่าย ตัวนี้เป็นแฟลช pop-up นะคะ ดันตรงนี้ไปแฟลชจะเด้งขึ้นมา ตรงนี้เป็นไฟสถานะแฟลชว่าแฟลชพร้อมทำงาน กดถ่าย ขึ้นฟิล์มกดถ่าย ถ้าปิดก็ดันลงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปรับ ไอ เอส โอ นะคะ ตามฟิล์มที่เราใส่ สังเกตตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฟิล์ม สี่ร้อย เราก็มองตรงนี้ เราก็ปรับไปที่ สี่ร้อย ตามฟิล์มที่เราใส่ไปนะคะ ตัวนี้ก็มีโหมดตั้งเวลาถ่าย สิบ วินาที ดันตรงนี้ขึ้นไป ขึ้นฟิล์มแล้วก็ถ่าย ไฟแดงตรงนี้จะขึ้น แล้วก็ตั้งกล้องไว้ได้เลย ถ้าจะปิดก็ดันลงนะคะ เก็บให้เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นเลขนับฟิล์มนะคะ เขาจะเป็นจุดแล้วก็ตัวเลขสลับกัน แบบนี้เลย ตัวนี้ถ้าถ่ายหมดม้วนแล้ว การขึ้นฟิล์มจะแข็งนะคะ เราห้ามฝืนนะคะ ไม่งั้นฟิล์มด้านในอาจจะขาดได้ เวลากอฟิล์มกลับเราก็กดปุ่มเล็กๆตรงนี้สีขาว กดลงไปนะคะ ตรงนี้จะมีลูกศร เราก็หมุนกอกลับ มันจะฝืดๆนะคะ เราก็หมุนจนกว่ามันจะลื่น จะมีเสียงแกลกถ้าฟิล์มกลับเข้ากลับไปแล้ว อ่ะ แบบนี้ เปิดฝาได้เลย หางฟิล์มจะหลุดออกจากฝั่งนั้นแล้ว เราเอาฟิล์มออกนะคะ แล้วก็นำส่งลานล้างได้เลย